นรสิงห์อ่ะพี่เหมือนจำได้คุ้นๆอ่ะจำได้แค่ว่าอ่ะเท่าที่เราลึกออกก็จะมีพันท้ายนรสิงห์ใช่ป่ะแต่เราก็จำไม่ได้ว่านรสิงห์รูปร่างเป็นยังไง พันท้ายนรสิงห์มันเป็นคนขับพันท้ายของเรือที่ชื่อว่านรสิงห์ซึ่งมันจะมีรูปปั้นนรสิงห์แต่พี่ก็จำไม่ได้ว่านรสิงห์อ่ะมีรูปร่างยังไงกันแน่นระแปลว่านกปะ
อ่า ไม่ใช่ครับ
หรือว่าอะไร
อ่า
อืมสิงห์อ่ะแปลว่ามันก็คือมันก็เป็นคล้ายๆเสือแหละแต่สิงห์มันจะเป็นมันจะเป็นหน้าหน้าของมันมันจะเป็นดูเหมือนหน้าเหมือนยักษ์หน่อยๆป่าวะแล้วก็จะมีกรงเล็บเหมือนเสือตัวเหมือนเสือป่ะ
ขอโทษครับ ตัวนรสิงห์เนี่ยครับจะเป็นครึ่งคนครึ่งสิงห์
อ๋อนอระก็คือคน อ่าอ่าอ่า
ใช่ อ่าแต่ทีนี้ถ้าถ้าเราไปดูจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นนรสิงห์แบบในป่าหิมพานต์จะไม่เหมือนกับนรสิงห์ในของพระนารายณ์อวตารนะคือ
นอระน่าจะน่าจะแปลว่าคน อืมอืม
คือในจิตรกรรมฝาผนังของไทยอะนะพูดถึงจิตรกรรมฝาผนังไทยจะไม่เหมือนนรสิงห์ที่วาดเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับไม่เหมือนกัน
อืม อืมอืมอะทำไมถึงไม่เหมือนกันรู้ไหม
อ่าแต่ว่า อ่าอันนี้ผมผมไม่ ไปสืบข้อมูลก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเขาวาดไม่เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่า อันหนึ่งอาจจะเป็นเพราะพระนารายณ์อวตารมากับอีกอันหนึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าหิมพานต์
อ๋อรูปร่างอาจจะต่างกัน
ใช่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  อ่าก็คือถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์เนี่ยครึ่งคนครึ่งสิงห์เนี่ยด้าน ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นมนุษย์ด้านล่างเนี่ยจะเป็นขาสิงห์มีหาง อันนี้คือในป่าหิมพานต์แต่ถ้าเกิดในนรสิงห์ที่เป็นของพระนารายณ์อวตารเนี่ย
อืม
ครึ่งบนจะเป็นสิงห์แล้วยืนสองขาได้เหมือนคน
อ๋อ
ใช่
แล้วตัวเนื้อตัวมีขนไหม มีขนแบบขนสัตว์ไหม
มี ใช่ก็ขนสิงห์ไง ขนสิงโต
อ๋อแต่แต่เอาจริงป่ะพี่อยากรู้ว่าสิงห์จริงๆแล้วมันต่างจากเสือไหม
สิงห์จริงๆไม่มีครับบนโลกใบนี้
แล้วสิงห์มันจะมีรูปลักษณ์ยังไงอะพี่แค่อยากรู้อะจำไม่ได้ละ
สิงห์เหมือนฝาฝา เบียร์ไอ้ฝาน้ำสิงห์อะครับ
แต่มันเป็นลายกระหนกอะพี่ก็เลยบอกไม่ถูกว่าสิงห์จริงๆมันจะเป็นขนแบบลายกระหนกจริงๆเหรอ
อ่าอันนั้นสิงห์เนี่ยมันไม่มีบนโลกมนุษย์คนอาจจะเข้าใจว่าเสือกับสิงห์คืออันเดียวกันแต่จริงๆสิงห์ไม่มีบนโลกมนุษย์
เออแต่ อืม อ่า แต่พี่แค่อยากรู้ว่า
สิงห์เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ซึ่งมีลายกระหนกแบบที่อยู่ในจิตรกรรมฝาผนังนั้น
อ่าอ่า อ๋อแล้วแล้วมีสีไหม ขนมีสีอะไรหรือว่า
มีหมด อันนี้
มีหน้าตาคล้ายสัตว์อะไร
มัน
แล้วมีเขี้ยวแบบไหนอะไรเงี้ย
มัน สิงห์แบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้อ่าเขาเรียกว่ายังไงนะมันไม่ได้ระบุไว้แบบว่าโอ้โฮสีมันคงจะเป็นแบบนี้นะสีเป็นแบบนี้นะมันไม่ได้มีระบุไว้แบบนั้นพี่มันมีระบุรูปร่าง
อืม อ๋อ
ของมันว่าเป็นแบบไหนอยู่ที่ ผู้วาดเลยว่าจะจินตนาการจะแต่งเติมอะไรมันเข้าไป ก็คือเขาเขียนเป็นโครงไว้แค่นั้น
อืม อ๋ออ๋อ
ว่ามันมีลักษณะแบบนี้นะคนวาดเขาก็ไปวาดอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง
แล้วอืมอืม
คนวาดกับคนเขียนเนี่ยก็ไม่ใช่คนเดียวกันครับ
อื มเพราะว่าบางทีการงานงานแต่งงานประพันธ์อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะต้องจินตนาการเขาจะต้องมีการเขาเรียกว่าพรรณนาเพื่อให้คนอ่านการงานประพันธ์รู้ใช่ไหมว่ารูปร่างของสิงห์คืออะไรหรืออาจจะไม่บอกว่ารูปร่างหรอกอาจจะบอกคุณสมบัติ
อืม ใช่ อืมอืม
อืม เพียงแต่ว่าแล้วสิ่งที่พระนารายณ์เป็นอวตารมาเนี่ย ก็คือยืนเหมือนมนุษย์ มีขนตามตัวใช่ไหม
ใช่คนเหมือนสิงโตเลยแต่หัวเป็นสิงโต
แต่หัวเป็นสิงห์ อืม อ่าตกลงสิงห์ก็คือสิงโตเหรอ
อ่าในภาพวาดของนรสิงห์เนี่ยถูกวาดให้เป็นคล้ายๆสิงโตครึ่งคน
อืมอืม
แต่จริงๆในจิตรกรรมไอ้นั่นน่ะไอ้ใน ฝาผนังพี่เคยไปเห็น อ่าหน้าบันของพวกนครวัดนครธมในตัวนรสิงห์ไหม
ไม่อ่ะ
มันก็คือมีรูปร่างคล้ายๆสิงโตนะแต่มันไม่ได้วาดเหมือนแบบมันไม่ได้แกะเป็นสิงโตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
อืมอืม
อ่า ก็ก็คือมันก็มีขนเหมือนคล้ายๆคล้ายๆจะเป็นเหมือนสิงโตอะแต่มันมันไม่ได้แกะเหมือนสิงโตขนาดนั้นอะมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น
อืมอืม อ๋อ เพราะว่าตอนแรกอะพี่คิดว่าสิงห์อ่ะมันจะมีหน้าเหมือนยักษ์เว้ย
ใช่
เออจะมีเขี้ยวเหมือนยักษ์เออประมาณนั้นอ่ะ
อืม
แล้วก็แต่เป็นเป็นเหมือนก็เป็นเหมือนเป็นยักษ์สี่ขาในมุมมองพี่อ่ะหัวหัวอาจจะเหมือนสิงโตตอนแรกก็อาจจะใช่แหละเหมือนเสืออ่ะรูปร่างอ่ะเหมือนเสือแต่มีขนเหมือนสิงโตแล้วก็มีมีหน้าหรือมีเขี้ยวเหมือนยักษ์ อะไรเงี้ยประมาณนั้นที่พี่ที่พี่จินตนาการไว้ตอนแรกนะ
อันนั้นพี่
เออแต่อันนี้คือไม่มีเบสความรู้ใดๆเลย
อ่าถ้าใน ไม่ถ้าตามจิตรกรรมของนครวัดของเขมรเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่เหมือนของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม อืม
แต่ อ่ามีลักษณะคล้ายๆบางส่วนที่คล้ายๆกันต้องบอกงี้ บางส่วนที่คล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์คือดูแล้วก็ถ้าเกิดคนดูเฉยๆก็คือถ้าพี่เคยไปเห็น
อืม
สิ่งที่หน้าวัดแบบพวกนครวัดนครธมหรือวัดอินเดียอย่างเงี้ยจะเป็น
อืมอืมอืม
อีกรูปทรงหนึ่งไปเลยใช่ไหมไม่เหมือนของไทย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างอ่าอาจจะอ่าเอาภาพไปดูหรือว่าเดี๋ยวพากันไปเที่ยววัด
ได้ได้ได้
อะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชี้ให้ดูว่าหน้าของสิงห์เนี่ย
ฮ่าฮ่า อืม
อืม
ได้ได้ได้
ของ อ่าของอ่าของเขมรเนี่ยจะไม่เหมือนของเรา ใช่ๆฉะนั้น
อืม
จะพูดว่าเป็นแบบนั้นนี่ก็คงจะจะบอกว่าเหมือนของไทยฝาน้ำสิงห์เลยก็ต้นฉบับก็ไม่ใช่แบบนั้นอะเนาะ
เออ
เออ มันก็ก๊อปๆกันมาอีกทีหนึ่งอะ คือไม่รู้ว่าเราก๊อปเขาเขาก๊อปเราหรือว่าทั้งสองคนเนี่ยไปก๊อปมาจากคำเขียนของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
อ่าสุดแท้แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละคนเลยครับ
อืมแล้วสุดท้ายแล้วเขาอวตารมาเป็นสิงห์ทำไม นรสิงห์ทำไม
อ่า ตัวนี้มาฆ่าน้องของหิรัญยักษ์ตัวที่แล้วเป็นยักษ์ฝาแฝด อืม
อ๋อทำไมอะทำไมต้องฆ่ายักษ์ฝาแฝดด้วย
อ่า อ่าเพราะว่ายักษ์ตัวแรกเนี่ยมา ม้วนแผ่นดินไปแล้วตายไปแล้วตัวที่สองเนี่ยมาล้างแค้นให้พี่ชาย
โอ้
ใช่ แล้วตัวที่สองเนี่ยก็ถูกพระนารายณ์อวตารมาเป็นนรสิงห์มาฆ่า อ่าตัวนี้ก็น่าสนใจถ้าเกิดว่า อ่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพูดถึงแล้วกันเพราะว่า
พี่ก็ว่าน่าสนใจนะเรื่องของนรสิงห์เนี่ยน่าสนใจจริงๆอืม
น่าสนใจเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันเพราะว่าในในเนื้อเรื่องนรสิงห์เนี่ย ตัวนรสิงห์เองมีการสู้กับอวตารของพระศิวะด้วยเหมือนกัน
โอ้
อ่าแต่ว่า